วันนี้เล่นเป็นสหภาพยุโรปนะครับ ยุโรปสู้ทั้งโลกเลยครับ โอ้โห แผนที่อย่างใหญ่ ก็ใหญ่อะดิ อุ้ยแหลก จะเล่นได้รอดไม่มีแหลกขนาดนี้ กระตังเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเกม ทำไมกระตังมันเยอะขึ้น อุ้ยแหลกจัง ครับมาสร้างรถถังเพิ่ม นี่อัพสเต็มไปเลย นี่สู้ได้ไหมเนี่ย สู้กับรถถัง <laughs> ลาวสอง อย่างน้อยก็ไม่ตายครั้งนี้ ครับเดี๋ยว spam unit มาใหม่นะครับ มา สู้ต่อ อุ้ย นี่ครับเรือมายิง เกมนี้เราจะเน้นรถถัง เน้นรถถังเป็นหลัก แน่นอนว่ารถถัง อุ้ยยิงเข้าเลยนะ เข้าอยู่แต่ เดี๋ยวรถถังมันหนาวค่ะหรือเปล่า ไม่รถถังมันไม่หนาว แต่รถถังเราเยอะกว่า ก็ไม่ขนาดนั้น ต้อง spam unit มาเรื่อยๆนะ เกมนี้ความตึงมันอยู่ที่ต้นเกมนะครับท้ายเกมมันก็จะไม่ค่อยตึงครับ โอ้โหมันมากันแล้วนี่ครับ อัปเกรดเต็มเลย อังกฤษมันลาออกจากสหภาพยุโรปไปแล้วไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว แล้วจะไป สร้างเรือให้มันดีๆได้ยังไงเนี่ยท่าเรือ ยังไม่ได้ท่าเรือเลเวล4มีแต่ท่าเรือเลเวล3ท่าเรืออัปเกรดไม่ได้ เกมนี้อัปเกรดท่าเรือไม่ได้แต่อัปเกรดเมืองได้ เฮ้ยเราโจมตีเครื่องบินได้แล้ว ตีได้ไงวะ ตีมันตีอะไรผม นั่นไงอะไร บางทีก็ตีได้ บางทีก็ตีไม่ได้เครื่องบิน ส่วนใหญ่มันจะตีไม่ได้ นั่นแหละ โดยส่วนใหญ่ก็จะตีเครื่องบินไม่ค่อยได้นะครับ น่าไร้ผลอีกแล้ว แต่อันนี้ได้ โอ้ อันนี้ตีได้ อันนี้ตี ไม่ได้ มาเกมนี้ต้องเน้นปริมาณนะครับ สามารถสแปม unit ได้เลยไหม ชึกชึกสองหัวแตก ไปอะลงน้ำ เฮ้ยแรงอะรถถัง ห้าลาบแรงกว่ารถถังไม่รถถัง ไปแล้ว นะครับเรือนี่ก็จะปล่อยให้มันไหลไปนะครับ เอ้าเฮ้ยสร้างไม่ได้ละ นี่ดีกว่า อันนี้ต้องสู้กับทั้งโลกจริงๆสู้ทั้งโลก ดูดิศัตรูเต็มไปหมดเลย นี่ครับ ทั้งโลกจริงๆ ศัตรูเต็มเลย ใช่ไหมครับไม่เครียด แต่ไม่ต้องเครียดนะเทคโนโลยีก็ใช้ได้อ้าว ศัตรูเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอ๊ะไม่สีแดงมันคนละโทนสีเลือดสีแดง เออนั่นดิเลือดสีแดงแต่มันคนละโทนสีได้ไง แดงกับแดงไม่เหมือน โอ้ยกลับไปที่ยุโรปนี่ มา ยุโรปกำลังตึง มันตึงกันอยู่แล้ว อ้าวสร้างเรือไม่ได้ นี่อีก โอ้ก็จะเดิน unit หมด ใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ย นี่คือความตึงนะครับ มาเครื่องบินลำนี้พร้อมแล้ว โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ถึงว่ะ ทำไมระยะมันไม่ถึงวะ อุ้ยได้แค่นี้ มาระยะไม่ต้อง นี่ ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะ มารถถังพร้อมแล้ว ตีไม่ได้ ก้อนเมฆ นั่นแหละ skill ก้อนเมฆ มาได้เวลาตีฟรี นี่ครับหายตัว หายตัว ยังเดินไม่หมดเลย unit วันนี้ เดินไม่หมด จะเดินหมดไหมล่ะ ตรงไหนอีกเนี่ย เดินไม่หมดสักที อ๋อ ตรงนี้แหละครับ ใช่ใช่เรือตรงนี้ มาเตรียมขึ้นบก ยิงไป เราสร้างป้อมฝั่งไว้นะครับมันมาไม่ได้ เนี่ยมันยังมาไม่ได้แล้วก็ยื้อเวลาให้รถถังได้ขึ้นบก ถ้าอยู่ในน้ำมันจะกระจอกรถถัง จริงๆรถถังมันก็ลงน้ำไม่ได้ด้วยซ้ำ ความจริงรถถังไม่สามารถลงน้ำได้ แต่ในเกมนี้มันลงน้ำได้ ล้อมซะเลย รวมกลุ่มกลับไปรวมกลุ่มนี่ถอยกลับไปรวมกลุ่ม เดินหมดยังเนี่ย ยังไม่หมดเลยอีก44ตัวที่ยังไม่ได้เดินนะครับ ไม่ได้ นี่ น่าอุ้ยยิงทีเดียวแตกเลย ระยะไกลแบบนี้ สอยอะไรสอยเครื่องบินโป้ง อุ้ยสอยได้ไง ยิงได้ มากดข้ามไป ปืนจะสอยเครื่องบินได้วะ ดูแลปืนชนิดที่สอยเครื่องบิน ตอนนี้นะครับเกมมันจะใช้เวลาข้ามอีกนานแล้วเพราะว่ายูนิตมันเยอะ เกมนี้มันตึงมากเลยครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย นี่ต้องใช้เวลากี่นาทีเนี่ยกว่าจะมาถึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ปืนสอยเครื่องบินอยู่เนี่ย มายิง ป้อมนี่ก็ยิง มาจอดอันนี้ซะเลยนี่ มาเร็ว มาแล้วนะ วางระเบิด มาแล้วเรือดำน้ำนะครับเราจะสร้างเรือดำน้ำขึ้นเอา ต้องหาคนยึดเพิ่ม ไม่งั้นรถถังผลิตไม่ทันแน่ อุ้ยมันเยอะมันเยอะ เอาละครับเล่นขีปนาวุธดีกว่า เฮ้ยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อุ้ยแรง อุ้ย แรง เครื่องบินลงไปสู้ในน้ำเลย มันลงน้ำได้ คนก็น่าจะรู้ว่าเครื่องบินมันสามารถลงทะเลได้ มันก็ใช่มันลงทะเลได้ อุ้ยแรงแต่มันเลือดเยอะจัง ไม่ให้ขึ้นบกไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ขึ้นบก ทำไมโดนนิวเคลียร์ นี่เลย ศัตรูยึดท่าเรือไปก็เท่านั้นแล้วถ้ามันขึ้นฝั่ง เอาอีกแล้วตีไม่ได้ เอาอีกแล้ว ตอนนี้รถถังไม่สนใจกับระเบิด ระเบิดสร้างความเสียหายกับรถถังได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะรถถังมันเลือดเยอะอยู่ นั่นแหละ รถถังเลือดเยอะ ไม่กลัวระเบิดนะ ทะลักเข้ามาแล้วรถถังตอนนี้เอารถถังทะลักเข้า มาเร็ว มาเร็วครับ นี่เข้ามาได้ อัดเข้าไปรถถัง เกมนี้ต้องเน้นปริมาณ อ้าว เฮ้ย ตีไม่ได้ ไม่ใช่เกมบั๊กมันโดน skill อะไรสักอย่าง แต่คันนี้ตีได้ น่าเรียบร้อย มาเลยรถถังจากมอสโก อ้าวเมืองนั้นยึดได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้ว ฟึบ นี่ครับได้พื้นที่มาเพิ่มละ ขยายอาณาเขต ไม่ใช่กลางอาณาเขตนะอันนี้คือการขยายอาณาเขต อันนี้คลิปต้องทำนานเลยนะ โจมตีได้แล้ว นี่ อันนี้มาติดก้อนเมฆแล้วครับเพราะว่ารถถังมันมีอัตราที่ทำให้ศัตรูติดก้อนเมฆครับ เมื่อติดก้อนเมฆมันจะทำอะไรไม่ได้ อีกสัก 2-3 เทิร์น ไม่ใช่เทิร์นเดียวนะ ทำอะไรไม่ได้แบบหลายเทิร์น สัก 2-3 เทิร์นก็ไม่เยอะนะ มันคือการ stun ป่ะ อุ้ยแหลก ตีไปละเรียบร้อย มาเดินมา คืบหน้าถึงไหน คืบถึงแค่นั้นแหละ เอา ครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับ แล้วจะจบเมื่อไหร่ <laughs> ศัตรูเยอะมาก ศัตรูคือทั้งโลกเลยนะครับนี่แหละ ออก เฮ้ยพื้นที่ไม่พอแน่เลย แล้วไว้เจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดชมคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็รู้ไหมว่าเกมนี้มีภาษาอะไร ก็มีภาษาอังกฤษ นี่